เขานอนก้นทับเขานอนกันอยู่
ไม่เคยเจอ
ฉันไปทุกทีเขานั่ง
มากันไม่ดูหรือไงว่าฝาโลงไม่ได้เอามา
ไปจะนั่ง
ลืมฝาโลงอ่ะ
ฉันไม่รู้ว่าเขาอยู่ตะกลาง เพราะว่าไม่พ่อจะ
หน้าค่าเลยมันจ้องเผาอย่างเดียวเลยไอ้ฝาโลงของคนคน
อืม
หน้าค่า ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรยืนมันไม่ได้พระหรอก กำลังหยิบเลยเนี่ยนี่ห้า โรงนั้นมันหน้าที่แต่มันเลยเช็ดล้างมันก็เช็ดได้ล้างมันไม่ล้างจริง
ถ่ายไม่เป็น
จะกินไอ้ โลงในหรือโลงนอกก็ลืม ว่าปิดโรงเย็น
ฝาปิดเนี้ย
ว่าปิดโรงเล็กก็เหรอ
ฝาปิดลงเล็กเนี่ย
อ้าว แล้วคนไม่ได้ขึ้นมาด้วยเหรอข้างบนไม่เห็น
อยู่ในโรงเย็นน่ะ
โอ้แล้วก็ไปเปิดตั้งแต่เมื่อไหร่
ตามรักไม่ได้เลย
อืม
แต่อันนี้เขาเปิดไว้นะ แล้วก็เปิดอีกทีนึงก็นู่นนะให้เรา
คอยฝ้าโลงกัน
เ
เออ
แล้วก็นู่นเลย
แล้วเปิดใครเปิดไว้ทำไมฝ้าโลง
นี่กูไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เปิดแล้วก็ไม่เอาปิดไว้อย่างเก่า เออ คนที่นั่งคอยเฝ้านั่งคอยฝ้าโลง
ก็คงจะเคยเห็นแบบนี้
อืม ตะกั้งทำเฮอีกรอบหนึ่งเนาะ8998น่ะ
มันก็จะออกอีกรอบเย็น
ทิ้งฝ้าโลงไว้ให้ ไม่ยอมไป
ป้าโลงไม่รู้9889อ่ะ
ไม่รู้ ฝ้าโลงกับอายุเข้าอ่ะ
น้อยนึง
เออ
ไอ้พัดนี่ยังมันไปเจอไอ้กอยมึงไปทูบกับเขาหน่อยนึง
เออ ก็ให้กันขนาดนี้ไม่ถูกก็ไม่เอากันเยอะๆก็มาแล้วฝ้าโลง
เอาไว้สู้
ได้กี่เครื่อง
ลืมฝ้าโลงอ๋อ
จริง